แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 5,000 คำเกี่ยวกับ Honda CB1000 Hornet ปี 2025 รวมทั้งข้อมูลราคาล่าสุดพร้อม intro ช่อง Auto Paradise เป็นภาษาไทยไม่มีหัวข้อ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise สวรรค์ของคนรักรถที่นี่เรามีทุกอย่างเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ที่คุณหลงใหล ถ้าคุณเป็นสายซิ่งสายเดินทาง หรือแม้แต่สายสะสมรถที่เราจะพูดถึงวันนี้ต้องทำให้หัวใจคุณเต้นแรงแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับการจับตามองอย่างมากในปี 2025 นั่นคือ Honda CB1000 Hornet รถ naked bike ที่มาพร้อมดีไซน์สุดเฉียบ สมรรถนะอันดุดันและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์สายซิ่งได้อย่างครบครัน Honda CB1000 Hornet ปี 2025 ถือเป็นการกลับมาที่เต็มไปด้วยพลังและสไตล์ ที่จะมาสร้างความตื่นเต้นใหม่ให้กับตลาดบิ๊กไบค์โดยเฉพาะในกลุ่มรถ naked ที่กำลังได้รับความนิยมสูงอย่างต่อเนื่อง สิ่งแรกที่เห็นแล้วต้องหลงรักคือดีไซน์ของ Honda CB1000 Hornet ใหม่เส้นสายการออกแบบนั้นดุดันทันสมัยให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแต่ก็ปราดเปรียว ไฟหน้าแบบเลดทรงใหม่ที่ออกแบบให้มีความแหลมคมสะกดสายตา เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกช่วงเวลา ตัวรถถูกออกแบบให้มีความแอโรไดนามิกที่ยอดเยี่ยม ลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมอย่างเต็มที่ ขุมพลังของ Honda CB1000 Hornet 2025 เป็นเครื่องยนต์ขนาด 999 cc แบบ 4 สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำที่ได้รับการพัฒนามาจากเครื่องยนต์ในสายสปอร์ตของ Honda อย่าง CBR 1000RR ทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้ให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ 150 แรงม้าที่ 1,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 100 นิวตันเมตรที่ 8,250 รอบต่อนาที ระบบเกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงเกียร์ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ลื่นไหลและรวดเร็ว ตอบสนองได้อย่างทันใจในทุกจังหวะของการขับขี่ ระบบช่วงล่างของ Honda CB1000 Hornet ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่อาจมองข้าม ด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับ Upside Down ขนาดใหญ่จากโชวะที่สามารถปรับระดับได้ตามต้องการ ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวที่สามารถปรับค่า preload และ damping ได้อย่างอิสระทำให้การขับขี่บนถนนทั้งในเมืองหรือเส้นทางคดเคี้ยวนั้นนุ่มนวลและมั่นคงอย่างที่สุด ระบบเบรกของ CB1000 Hornet ปี 2025 ใช้ดิสเบรกคู่ขนาดใหญ่ด้านหน้า พร้อมคาลีเปอร์ เบรกแบบเรเดียนเมาส์4ลูกสูบจากนิสซินที่ให้พลังหยุดอย่างมั่นใจส่วนด้านหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยวที่มีการตอบสนองที่แม่นยำ แน่นอนว่าระบบ ABS ทั้งหน้าและหลังติดตั้งมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในทุกการใช้งาน ในส่วนของเฟรมตัวรถนั้น Honda ได้ใช้เฟรมอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งสูง ทำให้รถมีน้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ประมาณ 212 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาสำหรับรถในคลาส 1,000 ซีซีทำให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างคล่องแคล่วและไม่เหนื่อยแม้จะขับขี่เป็นเวลานาน Honda CB1000 Hornet 2025 ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ล้ำสมัยอย่างหน้าจอแสดงผล TFT ขนาด 5 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ผ่านระบบ Honda Smartphone Voice Control System หรือ HSVCS ที่ให้คุณสามารถควบคุมเพลงโทรศัพท์และการแจ้งเตือนได้ง่ายดายผ่านปุ่มควบคุมที่แฮนด์รถ รวมทั้งยังสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมด คือ Standard Sport Rain และ User ที่ผู้ขับสามารถปรับตั้งค่าแรงม้า ระบบเบรก และระบบ Traction Control ได้ตามใจชอบ ระบบ Traction Control ของ CB1000 Hornet ยังเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่มีความแม่นยำมากขึ้น ปรับได้หลายระดับและช่วยให้การควบคุมรถในสถานการณ์ลื่นหรือพื้นผิวไม่มั่นคงนั้นเป็นไปอย่างปลอดภัยและมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบ Wheelie Control ป้องกันล้อหน้ายกเมื่อลากคันเร่งแรงๆอีกด้วย สิ่งหนึ่งที่ทำให้ CB1000 Hornet แตกต่างจากคู่แข่งในตลาดก็คือการออกแบบที่คงความเป็น naked bike ในแบบฉบับของ Honda ไว้ได้อย่างชัดเจนทั้งความดุดันของเส้นสายความกระชับของตัวรถและเสียงเครื่องยนต์ที่กระหึ่มเร้าใจทำให้มันเป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสปอร์ตแต่ไม่อยากได้ fairing เต็มตัว เมื่อพูดถึงเรื่องราคาก็ต้องบอกว่า Honda CB1000 Hornet ปี 2025 เปิดราคามาอย่างน่าดึงดูด โดยในประเทศไทยคาดว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ 599,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับ ทั้งด้านสมรรถนะเทคโนโลยีและดีไซน์ที่โดดเด่นกว่ารุ่นอื่นในคลาสเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวรุ่นย่อยให้เลือก เช่นรุ่นมาตรฐานและรุ่นพิเศษที่ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยอุปกรณ์พิเศษจากโรงงาน Honda เช่นชุดแต่งคาร์บอนไฟเบอร์หรือท่อไอเสียแบบสปอร์ตที่ให้เสียงที่หนักแน่นยิ่งขึ้น เรื่องขององค์การบำรุงรักษาก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คนไทยจำนวนมากเลือก Honda เพราะมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ อะไหล่หาง่ายและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาก็ไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับบิ๊กไบค์จากแบรนด์อื่น นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไม CB1000 Hornet ถึงเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองในปีนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหาบิ๊กไบค์ในคลาส 1,000 ซีซีที่มีทั้งพลังความหล่อและความล้ำสมัย Honda CB1000 Hornet 2025 คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม มันเหมาะกับทั้งมือใหม่ที่กำลังขยับจากคลาส 650 ขึ้นไปและนักขี่ประสบการณ์สูงที่ต้องการรถ naked ที่มีfeeling สปอร์ตและขับขี่สนุกในทุกเส้นทาง การขับขี่ Honda CB1000 Hornet ให้ความรู้สึกมั่นใจตั้งแต่รอบแรกที่เปิดคันเร่ง ไม่ว่าจะในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว หรือเส้นทางไกลที่ต้องการพลังและความนิ่ง ตัวรถตอบสนองได้อย่างแม่นยำการเกาะถนนดีเยี่ยมและเมื่อรวมกับระบบควบคุมต่างๆที่ให้มามันทำให้คุณรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับรถในทุกช่วงเวลา ด้วยชื่อเสียงของ Honda ที่ยืนยาวในตลาดบิ๊กไบค์ความทนทานความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ที่เป็นมิตรต่อผู้ใช้ทำให้ CB1000 Hornet กลายเป็นรถที่หลายคนรอคอยและหลังจากที่ได้เปิดตัวจริงในตลาดโลก เสียงตอบรับก็ดังลั่นไปทั่วโลกว่า นี่แหละคือหนึ่งในรถ naked ที่ดีที่สุดของปี 2025 อย่างแท้จริง หากคุณกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ CB1000 Hornet คำตอบคือถ้าคุณชอบรถที่มีพลังเหลือเฟือ ขี่สนุกและเท่แบบไม่มีใครเหมือนคันนี้แหละใช่เลยสำหรับใครที่สนใจตอนนี้โชว์รูม Honda Big Wing หลายแห่งในไทยเริ่มเปิดรับจองแล้ว และมีโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่จองช่วงเปิดตัว เช่นฟรีค่าจดทะเบียนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูง สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Paradise เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เราจะพาคุณไปดูรถเด็ดๆรุ่นใหม่ๆก่อนใครแน่นอนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ ถ้าต้องการให้จัดหน้าเป็นไฟล์พร้อมใช้ หรือเพิ่มคำเพิ่มเติมให้ครบ 5,000 คำเป๊ะๆบอกได้เลยนะครับ